ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่นะครับกันที่บ้านหลังนี้นะครับ ซึ่งเป็นหมู่บ้านศรีนครหนึ่งนะครับ อยู่ซอย อุเทนเก้านะครับ ซึ่งเราสามารถเข้าได้ทางซอยนวมินทร์ยี่สิบสี่นะครับเดี๋ยวเราจะเข้ามาดูข้างในบ้านกันนะครับเชิญครับ ซึ่งบ้านหลังนี้นะครับจะมีพื้นที่ขนาดห้าสิบตารางวานะครับ ซึ่งเราเข้ามาในบ้านก็จะมีพื้นที่จอดรถได้สองคันเลยครับ ซึ่งกว้างขวางมากครับด้านซ้ายจะเป็นสวนหย่อมนะครับ เราสามารถปลูกต้นไม้ก็ได้นะครับ หรือทำกิจกรรมอะไรก็สะดวกสบายนะครับซึ่งในบ้านนี้มี ขนาดนะครับคือมีห้องนอนอยู่สี่ห้องนอนด้วยกัน แล้วก็มี สองห้องน้ำนะครับก็มีห้องครัวใหญ่หนึ่งห้องครัวแล้วก็ห้องเก็บของหนึ่งห้องนะครับแล้วก็มีพื้นที่ ห้องโถงซึ่งมีกว้างมากๆนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูด้านในบ้านกันนะครับครับเชิญครับ ซึ่งพอเราเข้ามาก็จะเห็นเป็นห้องโถงแบบที่มีขนาดใหญ่มากนะครับซึ่งเราก็จะมีสามารถ ทำเป็นใส่โซฟาหรือว่าเป็นเตียงนอนก็ได้นะครับซึ่งซึ่งเข้ามาเราก็จะมี ห้องเก็บของอยู่ด้านนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็เป็นโต๊ะกับข้าวโต๊ะกินข้าว ซึ่งเดินเข้ามาอีกนิดนึงนะครับก็จะเป็น สามารถทำเป็นห้องนอนได้นะครับซึ่งห้องใหญ่ทีเดียวเลยนะครับ เดินเข้ามาอีกนิดนึง นะครับ โอเคครับ ด้านซ้ายก็เป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำก็มี สามารถ ทำ กิจวัตรประจำวันได้สบายเลย ครับด้านหลังนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับซึ่งมีขนาดที่ใหญ่มากๆนะครับ เราก็จะ ให้ลูกค้าเลยนะครับที่เป็นบิวอินโต๊ะ ทุกอย่างนะครับ ใช้ ในการทำอาหารประจำทุกวันนะครับด้านหลังก็จะเป็น มีพื้นที่นะครับสำหรับ หลังบ้านนะครับก็จะมี พื้นที่สำหรับ ปลูก ทำกิจกรรมหลังบ้านนะครับปลูกต้นไม้หรือปลูกอะไรก็ได้นะครับซึ่ง มีพื้นที่เยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างบนด้วยกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับซึ่งเราก็จะขึ้นบันไดครับซึ่งบันไดเนี่ยก็เป็นไม้จริงทุกทุกขั้นเลยนะครับซึ่งสวยมากๆครับ ซึ่งขึ้นมาก็เรามีราวบันไดสำหรับจับนะครับ ซึ่งข้างบนนี้ก็มี อยู่ สามห้องนอนด้วยกันนะครับก็คือจะมีครับเมื่อเราขึ้นมานะครับจากบันไดเราก็จะ ห้องด้านขวามือห้องแรกก็จะเป็นห้องนอนนะครับซึ่งมีขนาด ใหญ่มากครับสามารถนอนได้สบายเลยนะครับ โอเคครับห้องต่อไปนะครับก็เป็นห้องติดกันเลยนะครับเป็นห้องนอนเหมือนกันนะครับอยู่ ติดกันเลยก็เข้าไปก็จะมีห้องนอนอีกห้องหนึ่งครับซึ่งเป็นห้องที่สอง ครับถัดมาก็อยู่ด้านขวามือนะครับเป็นห้องน้ำนะครับซึ่งเรา มีห้องน้ำห้องที่สองซึ่งใหญ่มากนะครับสามารถเดินทะลุ ห้องนอนใหญ่ได้เลยนะครับ ครับก็ห้องสุดท้ายนะครับเป็นห้องนอนใหญ่ครับของบ้านนี้ซึ่ง มีพื้นที่กว้างขวางครับมีเตียงนอนแบบสบายนะครับซึ่งสามารถ มีพื้นที่วางทีวีวาง สิ่งที่เราอยากจะวางนะครับแล้วก็สามารถทะลุไปห้องน้ำได้เลยนะครับ ซึ่งสะดวกสบายมากเมื่อเราเข้าห้องน้ำ ครับผมเดี๋ยวเรา ทีนี้เราจะเราจะเดินลงไปข้างล่างนะครับดู